คณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์เผยผลการวิจัยเชิงสำรวจด้วยการเก็บแบบสอบถามออนไลน์ครอบคลุมทุกพื้นที่ในกรุงเทพมหานครจากกลุ่มตัวอย่างคนวัยทำงานรุ่นใหม่และผู้บริหารตอนต้นที่ทำงานในเขตกรุงเทพมหานครจำนวน 404 ตัวอย่างอายุระหว่าง 21-35 ปี ส่วนใหญ่การศึกษาระดับปริญญาตรีรองลงมาสูงกว่าปริญญาตรีและเป็นเพศหญิงพบว่ากลุ่มตัวอย่างมีความหวังว่ารัฐบาลใหม่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในระดับมากและมากที่สุดรวม 83.4% และฝากความหวังไว้กับรัฐบาลชุดใหม่ให้เร่งพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้ดีขึ้นโดยเร็ว โดย 5 อันดับความฝันที่คนรุ่นใหม่ฝากไว้ให้กับรัฐบาลชุดใหม่มากที่สุดได้แก่ เร่งพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้ดีขึ้น 28.75% เร่งพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทย 21.67% ขอให้ได้นายกที่ดีทำงานเพื่อประเทศอย่างแท้จริง 20.83% เพิ่มรายได้ขึ้นค่าแรงลดค่าครองชีพ 15% และขอให้มีโครงสร้างการเมืองที่ดีไม่คอร์รัปชัน 13.75% และ 8 สิ่งที่อยากให้ทำอย่างเป็นรูปธรรมเร่งด่วนที่สุดได้แก่ สร้างระบบการขนส่งสาธารณะดีรถไม่ติด 27.08% เพิ่มสวัสดิการต่างๆ 18.75% ค่าไฟถูกลง 12.50% สาธารณสุขดีขึ้น 10.42% ปรับปรุงระบบการศึกษา 8.33% เพิ่มความปลอดภัยในชีวิต 8.33% แก้ไขปัญหาน้ำท่วม 6.25% และทำให้น้ำมันราคาถูกลงแก้เรื่องปัญหาฝุ่น PM 2.5 4.17% โดยรองศาสตราจารย์ดร.กุลทิพย์ ศาสตรลุจิคณบดีคณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์กล่าวว่ากระแสการเมืองการเลือกตั้งครั้งนี้สอดรับการตื่นตัวทางการเมืองของคนรุ่นใหม่ที่ยังเห็นประเด็นเศรษฐกิจสำคัญและคุณภาพชีวิตที่ดีของตนเองและผลสำรวจนี้สำรวจกลุ่มตัวอย่างในกทม.ประเด็นเร่งด่วนในการแก้ไขคือระบบขนส่งสาธารณะเนื่องจากรถติดที่สมัยเลือกตั้งผู้ว่ากทม.ก็ได้เคยมีประเด็นนี้หรือปัญหาคอร์รัปชันก็เป็นประเด็นเดิมๆที่ยังไม่มีการแก้ไขช่วงหาเสียงหลายพรรคการเมืองได้นำเสนอนโยบายที่จะดำเนินการสอดรับผลสำรวจนี้ดังนั้นจึงอยู่ที่ผู้ที่มาเป็นรัฐบาลจะดำเนินนโยบายให้เกิดผลเป็นรูปธรรมได้จริงอย่างรวดเร็วอย่างไร
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ